หนีละ หนีละ อย่าทำเป็นเล่น อย่าทำเป็นเล่น
ว่อง ว่อง
เร็วเข้าเถอะ
สวยสวยงามงามอันนี้ทำให้เมียกินนะครับ เมียจะสวยล้ำลึก
เร็วเลย
มันจะดึงพ่อตกลงไปไหมนี่ มันหนักมากเลยนะแม่ต้องมารับนะ
รับอะไร รับกล้วยเหรอรับพ่อ
รับกล้วยนี่แหละ
บ้าเหรอ จะรับได้ไงเล่า
เอาอย่าบนอย่าบน
มันรับไม่ได้นะกล้วยอ่ะ
แม่เดี๋ยวพ่อจะ
อุ้ย
เออเออมัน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  เอาโชว์โชว์โชว์ดูสิ ไปไปถือเข้าไป
อู้ หนักมาก
ถือเข้าไป ยกเข้าไปไปวางตั้งเด้อเดี๋ยวมันจะเข้า โอเค
มาก่อน เรียบร้อย
ให้เมียถ่ายด้วย
กล้วย
ใกล้เลยงามอย่างนี้ครับ สุขาเครือ ไปเสร็จแล้วก็พากันอุ้มไปเลยแม่
อ่ะเดี๋ยวออกไปก่อนลูก
พากันหิ้วไปเลย กล้วยน้ำไทเป็นตัวยาหลักที่ใช้เป็นส่วนผสมในยาลูกแปลกแม่นะครับในตำรับยาลูกแปลกแม่นี่ก็จะมีส่วนผสมอยู่ประมาณสี่อย่างนะครับ ก็มีกล้วยน้ำไท มีพริกไทยดำ มีมะตูมนิ่มนะครับแล้วก็มีน้ำผึ้งแท้นะฮะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับก็ นำส่วนผสมต่างๆนะครับมานึ่งนะฮะโดยเฉพาะ มะตูมนิ่มกับพริกไทยดำนะฮะ แล้วก็กล้วยน้ำไทเนี่ย นะครับ นำมานึ่งให้สุกแล้วก็โขลกให้ส่วนผสมต่างๆละเอียดปนกันก่อนนะครับนำไปกวนลงในกระทะแล้วก็นำมาคลุกเคล้าผสมกับน้ำผึ้ง เพื่อจะมาปั้น เป็นยาลูกกลอนนะครับขนาดประมาณเท่าปลายนิ้วก้อย นำไปตากแดดให้แห้งแล้วก็เก็บใส่ภาชนะไว้นะครับแค่นี้ก็จะได้ ตัวยาที่ใช้รับประทานเพื่อ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับช่วยในเรื่องของ บำรุงเลือดลมสตรีนะครับกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมได้ดีนะครับ สามารถทานเพื่อ ลดน้ำหนักหรือลดไขมันได้เพราะว่าในส่วนผสมจะมี พริกไทยดำนะฮะช่วยเรื่องการเผาผลาญได้ดีนะครับ แต่ว่ายาตัวนี้เนี่ย จะไม่ได้ช่วยเรื่องการลดความอยากอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมแคลอรี่แล้วก็ออกกำลังกายเพื่อเร่งการเผาผลาญไปด้วยถึงจะดีนะครับ วิธีการทานก็ ถ้าทานเพื่อบำรุงร่างกายก็ทาน สองถึงสาม เม็ดนะครับ หลังอาหารนะครับเช้าเย็นนะฮะ พอรับประทานไปได้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์นี่จะรู้สึกเลยว่าผิวพรรณนะครับสดใสเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล นะ ถ้าทานติดต่อกันสักสามเดือนนะฮะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ารูขุมขนจะเล็กลงนะผิวหน้าจะเรียบเนียน ช่วย คลายอาการปวดเมื่อยนะฮะ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีแล้วก็ทำให้นอนหลับได้สบายนะฮะหลับลึกนะฮะ ว่าร่างกายจะสร้างโกรทฮอร์โมนได้ดีนะฮะ ฮอร์โมนนี้จะทำให้รู้สึกว่า ร่างกายเราจะอ่อนวัยขึ้นนะฮะดูเด็กลงด้วย สำหรับข้อห้ามในการใช้ ยาลูกแปลกแม่ก็คือ ตัวยานี้มีส่วนผสมของพริกไทยดำนะครับก็คือจะเป็นยาออกไปทางรสร้อนนะจะกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคกระเพาะอาหารหรือมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้อักเสบ ร้อนในท้องผูกพวกนี้นะครับ นะมีแผลในลำไส้แผลในกระเพาะอาหารพวกนี้ต้องระมัดระวังในการใช้นะแล้วก็ คนที่มีอาการเป็นไข้กับผู้หญิงตั้งครรภ์นี่ไม่ควรจะใช้นะครับ ผู้ที่ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ ก็ไม่ควรทานนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับยาลูกแปลกแม่นะครับ